Scoopy-i ครับ ป้ายกรุงเทพ ล้อแม็กครับ สวยๆเลยครับ บอกสวยๆสวยทุกอย่างครับผม ไม่หมื่นกว่าครับ19,000ครับ <coughs> มีรอยครับตามการใช้งานนิดนิดหน่อยๆ ไฟหน้าติดนะครับ มีสวิตช์3 สเต็ปเปิดปิดไฟสูง นะครับ ปิดได้ เลี้ยว ติดนะครับ เลี้ยวติดนะครับ แต่ก็ติดนะครับ ป้ายกรุงเทพครับสวยๆครับ เล่มชุดโอนครบครับ 22,500 ครับเปิดที่ 22,500 ครับคันนี้ ภาษี64นะครับไม่ขาดครับผม ดูใสๆเลยครับว่ากุญแจ พอเดินมาใหม่ครับเดินคอมาใหม่มันก็จะโล่งๆหน่อย บิด สนใจสอบถามได้ครับ 22,500 ครับคันนี้ ส่งฟรี30 กิโลเมตรแรกครับ ซื้อในราคาเต็มนะครับส่งฟรี30 โล ให้ส่งต้องมัดจำก่อนนะครับมีมัดจำก่อนนะครับ รับเองที่ร้านราคาลดได้นิดหน่อยครับผม สนใจติดต่อมานะครับ ก็จบการรีวิวแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ